เอาขนมมาฝากหลาน
น้องการ
นี่ อันนี้ไม่ใช่หลานนะนี่
วันลูกขอบคุณก่อน
นั่นน่ะนู่นหลานอยู่นู่น
ให้เป็นสาวแล้วเนาะเจ้าเนาะ
ใส่เสียบใหญ่เอามาให้กับสุก
อุ้ยมาจบแต่เออใส่ลูกหลานก็จะเอามาให้อีกอยู่
น้องดินสวัสดีครับก่อนลูกน้องดิน
เอ้
ไปอยู่เฮียนได้ลูกไป
ยคุณน่ะ เออเขาเพื่อนแล้วลูก
โอ้ไปแล้วขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อนน้องการ
หมอกลง ปลายฝนต้นหนาว ไม่เห็นทางเลย ส่งท้าย ฤดูฝน วันนี้เรากำลังเดินทางไป เป็นนายฮ้อย ไปดูวัวนะครับ ไปดูเฉยๆนะครับ กำลัง ไม่มีถนนหนทางไปแล้วครับ หมอกบังหมดแล้ว นี่ เต็มเลย เหมือนเต็มรถอะไรเต็มเลยเต็มริมทางเลยนะครับ
ใหญ่ ตั้งผลมาฟังพี่
โอ้โหนี่ เขามาอะไรกัน รถแบบเยอะเลยโอ้ แต่สังเกตเขาจะมีคอกด้วยนะ เขามาอะไรกัน เราจอดตรงไหนได้นี่
โอ้โห้
โอ โห
คือคักเทนะเฮียน
อะไรอ่ะ
เสียงร้องด้วยมอมอเลยอุ้ยน่าฮักเทนะเฮียน
มอ โอ
มีทาง้เขาอยู่หนทางเขาเรียนออกมา
เดี๋ยวมีเงินเยอะๆเนาะมาซื้อไว้เนาะซื้อหมดเลยเอาไปไว้เลย เอาไป
มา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 ค่ะใครอยากได้มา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  แล้วที่
โอ้ยวัวทั้งวัวทั้งควาย
เอาแบบคุณไม่ต้องโคมีทั้งวัว มีทั้งควายโคก็คือวัวเนาะ
โอ้ ไม่มีที่จอดเลย
ฮักเลย
เราไปจอดไหนอ่ะ
เอ็มซื้อขายไปรับเงินนะครับก็ห่างข้าวเด้อนะครับต้นอย่างถูกกลับแล้ว
มานะครับวัว โอ้ยอยากได้เลย ขนมนี้ยังไม่เคยเห็นนะเขาเรียกเขาเอิ้นขนมอย่างนะครับ
ลุงล็อกระบบรถ
คนนี้ปิ้งค่ะ
ลุงเอาล็อก
ปิ้งยังคะ
ลุงล็อกละตี
ข้าวเหนียวปิ้งใส่เผือกค่ะ
โอ้โห
ใส่สักดี
อันนี้ข้าวหลามค่ะ
เอาไว้รถน้ำลุงก็ได้แต่ลุงล็อกไว้ลุงเปิด
ข้าวหลาม
ลูกไปฝากไปนี่เนี่ย
ลุงกดรถเลย
ไปหาเบิ่งหาหนังสักก่อน
เอออย่าเฝ้าอันนี้ว่าก็ย่านมันอันนี้ก็แม่ ลุงกดรถเนี่ยเด้อ
ไปรอเขาเลย
นะครับรถที่มาจอดอยู่นี่มีแต่วัวนะครับ นี่ครับ มาอีกแล้วครับ คันหนึ่ง นี่ ส่วนมากจะเป็นรถกระบะนะครับที่เขาทำคอกมานะครับ มาอีกแล้วนี่3ตัว มีควายด้วยมีวัวด้วยเนาะ ก็จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า ฝนเพิ่ง นะตกเมื่อคืนเนาะ นี่เห็นไหมครับ ทางนี้ก็มีรถครับนี่ เต็มเลย
เพิ่นซื้อแล้วอย่าไปใกล้ของเพิ่น มาเบิ่งซะก่อน
อ๋อทางนั้นซื้อแล้วบ่น่ะ
เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นขึ้นรถน่ะ
ซื้อละ เอาซื้อเร็วขนาดนั้นบ่ เอาซื้อแล้วบ่ ไปเท่าไหร่แล้วตัวนั้นน่ะ ประสาท ยัง
มันจะเอาลงไหนเดี๋ยวนี้นะ โอ้ยลูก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 ตัวแม่พุ่น
อ๋อ เดี๋ยวให้น้าศาสตร์พูดน้าศาสตร์ถ้าตัวนี้จักบาทเนี่ยถ้าสมมติซื้อเขาซื้อได้ซื้อจักบาท จักบาท บ่กะเบิ่งประมาณเจ้าซื้อได้นี่ จักพัน บ่แม่น ฮะ
นี่คุณมานี่ มันมีตัวเมียกับลูกเห็นไหมเต็มเลย
ตัวเมียกับลูกโอ้โหทางทุกท่านเลย ไหน ไหน ใส่โอ้ ไหนลูก นี่บ่ โอ้ตัวแดงนี่งามนี่ ตัวแดงงาม นี่ ประมาณจักบาทละตัวแดง
ผู้ใดที่มีความประสงค์ที่ตรวจท้องนะครับทางหมอเพิ่นมาอยู่เด้อนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างเดินทาง
โอ้ย โอ้
ถ้าใดที่ตรวจก็มาแจ้งความจำนงไว้ก็ได้หรือ
ดู
นะครับเอาไว้ที่รถก็ได้
เลยเนี่ย เล็กๆมาแม่กับลูกนะ30,000 กว่า อุ้ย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 ขึ้นแล้วบ่นี่ ขึ้นแล้วบ่ ว่าไงลูก ว่าไงครับโอ้ ตัวใหญ่มากเลย อันนี้เขาซื้อไปเลี้ยงนะทุกท่านนะ ซื้อขายกันเพื่อเอาไปเลี้ยงต่อแล้วก็เอามาทำกำไรนะ วัวราคาลงนะครับ จากเคยตัวละ 70,000 80,000ตัวละแสนเดี๋ยวนี้ลงเหลืออยู่ตัวละ30,000 40,000ก็ยังไม่มีใครซื้อ นี่ควายครับควาย นี่สวยครับ เนื้อแน่นๆเลย นี่ครับ ข่าวเขาว่า ทาง ประเทศเพื่อนบ้านนะ เขาไปสนใจทาง วัว ของประเทศเพื่อนบ้านก็เลยทำให้วัวไทยเนี่ยราคาลง ลง เยอะ โอ้นี่สวยนี่ก็สวยครับนี่ เก่งนะเก่งนะ เยอะมากเลยครับ ผมไม่รู้ว่าผมลงคลิปนี้ไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะติด ลิขสิทธิ์หรือเปล่านะลองดู เยอะมากอยากได้สัก ผมเล็งไว้นะตัวนี้สวยนี่ตัวนี้สวย โอ้งามเลยเนี่ยตัวนี้นี่ โอ้เรียกหาแม่ แม่แม่แม่ นี่ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้น่าจะคุ้นมากเลย มีโหนกด้วยเดี๋ยวหันหน้ามาหน่อยลูกหันหน้ามาหน่อย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ของรถนะครับทะเบียน บอยไม้ข้อไม้นะครับ2259ยโสธรนะครับขยับรถให้ด้วยนะครับ
ตัวนี้สวย
ของรถทะเบียน บอยไม้ข้อไม้นะครับ2259ยโสธรนะครับ กรุณาไปขยับรถออกให้คนนี้นะครับผู้ดูน่าจะออกนะครับ ขยับรถให้กันนะครับทางพ่อค้าแม่ค้า ในห้างทั้งหลายนะครับ ประชาสัมพันธ์ สภาพขยับให้กันนะครับ สภาพไปขยับ
ว่าเนี่ย
ครับแล้วนะครับขอแจ้ง พ่อแม่ค้าทุกท่านนะครับ ครับ ไปทางอากาศนะครับกระดาษจะนี้ได้ยินนะครับมาเอาให้กันนะครับ
โอ้ตัวนี้ ขอบตาดำหมีแพนด้า
ยางโยภา
เหมือนหมีแพนด้าเลย
ตำบลยางโยภานะครับ
สวย
รวม30นะครับ มาเอาให้กันนะครับนะเปิดมานะครับ
ผมสนใจตัวนี้แล้วทุกท่านเป็นลาย ดำขาว ดำขาว ไม่เคยเห็นสีนี้ นะเหมือน เขาเหมือนม้า เหมือนม้า น่ารักมาก ตัวนี้ก็สวยครับตัวเล็กๆเนี่ยตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ก็สวยครับโอ้แดงๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวนู้นทุกท่าน ตรงนู้นมี วัวเล็กๆอยู่ตัวหนึ่งนอนอยู่ ไปดูกันเลยครับ อันนี้ไม่ให้ FC ดูนะครับเป็นเขาเรียกว่า เป็นคล้ายๆตลาดวัวนะ ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปนะครับ คุ้นมากเลยนอนเลย ไม่ลุกเลย อ้วนท้วนสมบูรณ์เลย อันนี้น่าจะ คุ้นมาก ดู อันนี้สงสัยระดับแม่สาวแล้ว นะครับ อันนั้นแม่ลูกครับแม่ลูก น่าทำเป็นฟาร์มวัวนะคงมีพื้นที่ สัก10 ไร่เนาะ10 ไร่แล้วเอาวัวไปลงเลย ทั้งหมดเลยซื้อหมดเลย ซื้อหมดนี่เลย ถูกรางวัลที่ 1มานี่ให้เข้าไปลงไว้เลย เอาลง โอ้ เยอะมาก ดูครับ โอ้ยเยอะ เยอะเยอะ นะครับตัวนี้เป็นตัวดำเมื่อมเลย ดำแบบดำ ดำเมื่อม หูยาว แต่เมื่อก่อนนี่ ราคาไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ราคานี่ คนละเรื่องเลย เมื่อก่อนวัวนี่ราคาดีมาก ตัวหนึ่งเป็นแสนก็มีเดี๋ยวนี้ ขายยากครับเดี๋ยวนี้ขายยาก ใครที่มีความรู้เรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร แต่ตามที่ผมได้รู้นะได้รู้ข่าวจาก พ่อค้าวัวหรือคนที่เคยค้าขายวัวเขาบอกว่า เป็น ประเทศเพื่อนบ้านที่เขา ไม่ได้สั่งจากวัวไทยแล้วสั่งจากวัว ประเทศเพื่อนบ้านก็เลยทำให้ราคา วัวบ้านเรา นะ ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ถ้าเอาวัวเนี่ยไปทำเป็นอาหารเนี่ยก็ยังพอมีเยอะนะในเมืองไทยนะก็ยังมีความได้รับความสนใจเป็นอย่างมากอยู่นะครับ ก็สู้ๆกันไปครับสู้ๆกันไปเนาะนะครับ สำหรับอาชีพ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ย ราคาลงบ่เดี๋ยวนี้ หรือพอดีอยู่ราคาเดี๋ยวนี้
ครับ พอดีอยู่
คู่เท่าไรครับแบบนี้
คู่นี้ว่าอยากได้10,000
โอ้ยเมื่อก่อนนี่บัก50,000หมดเลยเนาะ ไม่ได้แบบนี้
บางนั้นว่าอยากได้6,500
โอ้นี่ครับตัวนี้6,500 6,500นะครับนี่6,500อันนี้10,000ก็เป็น 15,000FC สนใจนะต้องการนะ นี่ครับ3ตัว 15,000เบอร์โทรยังครับเบอร์โทรมีเบอร์โทรปะ
082
082
845
845
9648
9648นะทุกท่านถ้าสนใจก็ลองโทรหานะ
หมื่นกว่าแล้วแต่ละขั้นต่ำก็อยู่6-7
หมื่น
พัน
หมื่นกับ6,000โอ้ยทุกท่าน
ไปเรื่อย แต่อยู่ในอำนาจก็เหลือแต่ลูกยากกับของเฮาเท่านั้น
สวยน่ารักเลย ไม่แพงว่าไม่แพง
ผู้พ่อโอ้ยผมพวกเราดอกม่วนนะหลายม่วน
โอ้ยตัวเล็กนี่
เท่ากับพัดเจริญเศร้า อำเภอพี่นาย ไปดูบ่ดอกแถว
โอ้ตัวเล็ก แม่ครูเพิ่นอยากได้แม่ครู แต่ว่าถ้าซื้อก็คงให้ญาติเลี้ยง
ลิขสิทธิ์ในอำนาจกับเฮากับลูกยา
นู่นเมื่อก่อนเป็นแสนนะตัวนี้เนี่ยเป็นแสนนะครับ
จะลง 42
สวยมาก
ให้บอกง่ายว่า แค่เขาเป็นรถเท่านั้น
โอเคครับทุกท่าน
บ่ของเฮามันตีล้อกลาง้
สำหรับคลิปนี้โอ ยน่ารักจังเลยลูก
หกล้อของเขา
หนูทำไมน่ารักจังเลยลูกเอ
มันมีแต่รถ้
ยชื่ออะไรลูกชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
เอาเบิ่งในเฟซที่ล่ะเพิ่น
หนูชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ตอน
<laughs>
มันเป็นรถตู้แล้ว
โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
เอาเบิ่งที่ในเฟซ
รถมาแบบเยอะทุกท่านรถอะไรมั่งเนี่ยโอ้ยทุกท่านนะ นะครับ ดูครับคนครับผู้คนเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้ อยู่ในเริ่มการซื้อขาย วัวควายนะทุกท่านนะ สรุปแล้ว คุณน้านะครับเพิ่นก็ได้ซื้อ วัวไปครับคู่หนึ่งครับแม่ลูกนะครับเห็นไหมครับ แม่ตัวใหญ่ๆนะสีขาวลูกก็ตัวเล็กๆนะครับเห็นไหมครับโอ้น่ารักอยู่นะ นี่ครับจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ ตกลงกันแล้วจ่ายเงินกันแล้วเตรียมเอาขึ้นรถแล้วครับ ซื้อขายกันเสร็จก็จะเอาขึ้นรถแล้วครับนี่ เปลี่ยนบ้านใหม่แล้วนะครับ นี่ก็สวยนะครับคู่นี้สวย ตัวใหญ่
พูน
โอ้ย
ไปลูกอาไปเจ้าไปบอกแม่
บักนี้มันเสือบักพูน
ฮะ
เจ้าไปบอกพยาศาสตร์ขึ้นท่าใด
ซื้อยังก่อน
นี่อีดอกอ้อ
ซื้อยังก่อนตัวหน่อยเลย
แกงมาเลยสวนมันดอกคูนครับ
ดอกคูณ
อะไร
เอาลงมา
หูหรือเปล่า โอ้ยก็ไปหาเราเด้จะเข้ามา แต่คนมีเงินแล้วบ่เราลำบาก
บ่แล้วนี่แล้วผู้ซื้อให้
เข้าใจอยู่ผมไม่ได้ว่าดอก
ว่าพี่เด้ผู้ซื้อให้เลี้ยง
ไปว่าได้ว่าเขาเข้าใจอยู่ใหญ่ แต่ว่าเราคือเก่าเนาะ
เออแล้วผู้ดี
คนผู้งามคนผู้น้อยแม่นยอมรับเราอยู่
ทองพูน
ดีมันเสียใจพ่อ
ทองพูน
มันสิขึ้นได้บ่ล่ะบ่เสียกหยับคอมัน
เอ้ยอันนี้ดิ อุ้ยอันนี้ยัง
เจ้าจะเป่าหนีเรา
ใจหลายอย่างนี้ไม่ใช่ยุ่งกัน
ของวัวคนใหม่ครับนี่ ยิ้มครับไม่พูดนะครับ ชอบเลย ได้มาหนึ่งโคมบอกเขาเรียกหนึ่งโคม โคมนี่แม่ นี่คือซื้อยังก็ลืมแล้ว ดอกอ้อบ่อันนี้ดอกอ้อ คนบอกดอกอ้อ อันนี้ดอกอ้ออันนี้ ทองพูน ของคุณน้านะครับ
เงินบ่ พ่อใหญ่น่ะเราเมียเราบ่
นี่คุณน้าครับเนี่ย
พ่อใหญ่ขายง่วยไฟเนี่ย บ่เอาบ้าบ้าแค่ทีเราสิบ้า
ทองพูน
ดอกคูณดอกคูณ
ใจแล้ว
ดอกคูณเอ้ยดอกคูณได้ยินอยู่บ่
คือคุณนะวะ
เฮ้ยเฮียน
มันคือคุณแท้นี่ ฮะ คือคุณแท้
เอาอันนี้ดอกอ้อนี่
อันนี้ดอกอ้อ
อันนี้ดอกคูณ
ดอกคูณ
เป็นตัวผู้นะคะ เออได้ลูกสาวลูกชายด้วยได้ลูกสาวกับลูกชาย
คนงามนะโจ้จะเปลี่ยนคำได้
คู่นี้นะครับเขาจะขายอยู่ 18,000 18,700นะครับ 18,700ส่งฟรีนะทุกท่าน อันนี้ อีแดงอีแดงอีนี้กระปุกนะอีแดงกระปุก อีแดงกระปุก
สีกระถูกใจ
มายืนดิมายืนคู่ดิ
เดี๋ยวผมเดินคนอุ่นมาที่เขาเลยคนน่ะ
แล้วที่เห็ดดอก สีกระถูกใจลูกกระถูกใจ
อันนี้ชื่อแดงอันนี้ชื่อแดง แดงเขาตั้ง
เขาตั้งอะไรให้
แดงอันนี้
อันนั้นอะไรน้องกระปุก
อันนี้กระปุกนี่กระปุก
โอ้ยชื่อพ่อจัง
กระปุกเงิน
หวาน
กระปุกเงิน
พ่อ
กระปุกเงิน
โอ้กระปุกเงินเหรอ
กระปุกเงิน
ว่ามันสิขาดไหม
อันนี้กระปุกทอง
บางเนี่ยมัน
อันนี้กระปุกทอง
จักความ
กระปุกเงินกระปุกทอง
กระปุกเงินกระปุกทอง คุณแม่กระปุกกระปุก เออโอ้ยพวกเนี้ย โอ้ยมันน่ะเอ้ยคนน่ะดีใจ
กระปุก
คุณ
กระปุก กระปุกทองกระปุกเงินเนาะ อันนี้กระปุกทองอันนี้กระปุกเงิน ไม่มาลูก ว้า
เออ
หนูรอดแล้ว
เออ
หนูรอดแล้ว
อืม
หนูรอดแล้วครับ
อืม
หนูรอดแล้ว
อันนั้นก็
หนู
อะไรนะ
รอดแล้วครับ
ดอกอ้อกับดอกคูณ อันนี้กระปุกเงิน คุณแม่กระปุกเงิน ลูกกระปุกทอง
เอา อันนี้กระปุกทองอันนี้
อ๋อ แม่กระปุกทอง ลูกกระปุกเงิน กระปุก กระปุกจ๋า โอ้เอาหม้อเอาหม้อ ไปอยู่กับพ่อนะลูกไปอยู่กับแม่เด้อ ลูลูหมันหมัน
รอดแล้วรอดแล้ว
อืม
ถ่ายทาง
อืม
โอ้ทำไมคุ้นจังหนูน่ะ
อืม
หนูคุ้นจังได้ดูฟันหน่อยดิ
<laughs> เอ้ยอืม
กินเยอะๆเด้อ
เป็นตุ่มไหมพ่อเนี่ยเป็นตุ่มไหม
ไม่เป็น
พ่อเป็นตุ่มไหมนะ ไม่มีนะ
เดี๋ยวยุงกัด
อืม บอก
ยุงกัดมัน เครื่องยุ่งทั้งแกกะมดแดงยัง
อืมอืมอืม
ครับขอบคุณครับ แน่ง่วงงามเลย
ฮะ
ง่วงดำเดียวกันพอ
แบบคือกันบ่
เอาให้ไหมให้ไหมกัน
เอาดูอ่ะ อ่ะ เอาเนี่ย คุณเนาะ
ลงนะ
เรียบร้อยนะครับ 18,700เรียบร้อย ถุงเงินถุงทอง อะไรนะคุณ
นี่ถุงทอง
ไม่ใช่ถุง
ฮะ
กระปุกเงินกระปุกทอง เปลี่ยนซื้อแล้วกระปุกเงินกระปุกทองเอาอวยพรเลยพ่อ
ลูกนะ
อวยพรนะพ่อ
พ่อ
ปะเนี่ย
ขอให้โชคดี
ให้
มันมัน
ให้ร่ำให้รวย
มัน
ให้อยู่ดีไม่แห้งคนอยู่ก็มีใจคนไปก็ขอให้มีโชคนะทุกคนทุกคนร่ำรวยร่ำรวย
จ่ายแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วโอนแล้วเรียบร้อยครับ
ตำรา
ครับ
ไปเฮ็ดใบไม่เพิ่น
อุ้ยมาแล้ว
บ่บ่บ่
อุ้ยมาแล้ว
มาแล้วลูกเอาไปไปไป
ปลูกเงินปลูกทอง
ลูกมาไปไปไป
ปลูกเงินปลูกทองไปลูกไป
มาหาแม่มาเอาให้แม่จับเลยจังไหน
ปลูกเงินปลูกทอง
มามา โอ้ไปไป
มันบ่ได้แค่ได้แหละมันโห
แม่นบ่
ปลูกเงินปลูกทอง
ลูกถึงบ้านเฮาแล้วเด้อลูกเด้อไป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 
ปลูกเงินปลูกทอง
ฮะ
คือขี้แกมันจะของหลายๆเอาคุณปัสนา
เออ
ปลูกเงินปลูกทอง
ไปลูกไป
อันนี้เป็นที่ของ น้องสาวแม่ครูนะครับ ปลูกเงินปลูกเงิน
เออได้ลูก แม่กระปุก
ปลูกเงิน
กระปุก
ปลูกเงินปลูกเงิน ปลูกเงิน โอ้ยหญ้าเต็มเลยตอนนี้เนี่ยสนุกกินเลยลูก
หาเบิ่งแน่พ่อ
กินเลย
พ่อ พ่อ
กินเลย
เดี๋ยวมาหาเบิ่งแน่
โอ้ย ปลูกเงิน ปลูกเงินเอ้ยปลูกเงินเอ้ย โอ้กินหญ้าลูกกินหญ้า ว้ายยังอายอยู่ยังอายอยู่ ปลูกทอง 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 ปลูกทองปลูกทอง ดูแลลูกดีๆเด้อ ฮะ ดูแล ครับ ครับ
โอ้โหแต่แย่พ่อแย่แล้วบอกว่ามวนกับมวน เข้าไปแล้ว
ครับ ปลูกทองปลูกเงินปลูกเงินมาลูกมาจับหน่อยเร็ว นี่ มาถึงแล้วนะ ปลูกเงินปลูกทองไปแล้วนู่น ว่าไงลูก ครับ ปลูกเงิน ปลูกเงินหันหน้ามาหน่อยเร็วหันหน้ามาหน่อยเออ เออ กินเลยกินเลยอยากกินอะไรกินเลย กินเลยลูก กินเลย ไหน ไหนลูก ฮะหนูไม่หิวบ่ลูก หิวหญ้าไหม หิวหญ้าไหม หิวไหมโอ้ยอยู่ดีๆเด้อลูกเด้อโอ้ย ว้ายว้ายว้ายเปิดพัดลมมาลูกเปิดพัดลมเปิดพัดลม เปิดพัดลมเปิดพัดลมเปิดพัดลมเออเปิดพัดลม ปลูกเงิน ปลูกเงินเรียกชื่อยังไม่ถูกเลยนะครับทุกท่าน ปลูกเงินปลูกทอง โอ้ดีใจ ดีใจ ดีใจ ไม่กวนแล้วไม่กวนแล้วไม่กวนแล้ว บาย
จ้า
บันทึกแล้วบันทึกแล้ว ฮะ ปลูกเงินปลูกเงิน
นี่ อาศาสตร์นี่
อ่ะปลูกเงินนี่ ปลูกเงินปลูกเงินดูกล้องหน่อยลูกดูกล้องหน่อยนี่ดูกล้องทางนี้นี่
กระปุกเงิน
เออไปแล้ว
ลูบเอา
กินเยอะๆให้อ้วน กินเยอะๆ กินเยอะๆ นะ กินเยอะๆ กินเยอะๆ ยังอยากอายอยู่ สีเดียวกันเลยกับแม่เนี่ย สีเดียว
ไปเอาน้ำมาให้เขากินไหมคุณ เอาน้ำมา เปิดน้ำสายยางมา เอากะละมังมาให้เขากิน
ไป ไป
อ่ะ เออ อยู่นี่นะลูกนะ กินหญ้านะคะ กินอิ่มๆนะลูกเด้อ ไปเอาน้ำมา